โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำตัว DoctorEase Insights นะครับ เป็นบริการวิเคราะห์เชิงลึกนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ก็ เริ่มเลยนะครับ นี่คือตัวหน้าที่จะเข้ามานะครับ แนะนำให้ทราบก็ก่อนจะดูนะครับเนี่ยเป็นแดชบอร์ดมันจะมีทั้งหมดประมาณห้าแท็บนะครับ แท็บแรกนะครับ จะเป็นภาพรวมของยอดขาย โดยเปรียบเทียบระหว่าง ยอดขายที่มาจากลูกค้าฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่ กับฐานลูกค้าใหม่นะครับ อันต่อมาเป็นแสดงข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยอดขายโดยดูตามที่มาของรายได้นะครับ มาจากสินค้าและบริการอะไรนะครับ คือตัวนี้นะครับ แท็บที่สามนะครับ เราเรียกว่า co-occurrence คือการซื้อสินค้าแบบเป็นคู่ เช่น ปกติถ้าซื้อสินค้า A ลูกค้าซื้อสินค้า A มักจะซื้อคู่กับสินค้า B อะไร ยกตัวอย่าง ผู้ชายถ้าซื้อผ้าอ้อมบางครั้งมีสถิติว่ามักจะซื้อคู่กับเบียร์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเป็นร้านคอมพิวเตอร์ เวลาซื้อเครื่องคอมมักจะซื้อเมาส์แล้วก็ ตัวแผ่นรองเมาส์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าซื้อมือถือก็มักจะซื้อเคส แล้วก็ สายชาร์จปลั๊กเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมี co-occurrence อีกแบบหนึ่งในแง่ของเรียกว่าในเชิงเวลานะครับ time series คือหลังจากที่เราซื้อสินค้า A ไปผ่านไประยะเวลา เท่านั้นเท่านี้เดือน เช่น หก เดือน มักจะซื้อสินค้าอะไรต่อนะครับ เช่นเมื่อลูกค้าทำการฉีดฟิลเลอร์ไปนะครับ หก เดือน มักจะพบว่าอีก หก เดือนเขาก็จะมาเติมฟิลเลอร์นะครับ หรือ เรื่องของการ เติมน้ำยาแอร์นะครับ มักจะพบว่ามีการเติมน้ำยาแอร์ทุกๆหนึ่งปี ขูดหินปูนก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเช็คได้ว่าถ้าซื้อรายการ A ไปอีก หก เดือนอีกหนึ่งปีจะมีการซื้ออะไร ต่อจากนั้น เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ จะสามารถดูพฤติกรรมได้ เช่น ผู้หญิง ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนไหนนะครับ ซื้อพวกธาตุเหล็กไปนะครับ บำรุงเนี่ย แปลว่าอาจจะเป็นการเรื่องบำรุงครรภ์ หลังจากนั้นผ่านไป หก เดือนเด็กจะคลอดแล้ว จะมีแนวโน้มที่จะซื้อพวกผ้าอ้อมนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์เด็กสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท็บที่สามนะครับ แท็บที่สี่เราเรียกว่า อาร์ เอฟ เอ็ม Analysis นะครับ เป็นการแบ่งลูกค้านะครับ ที่มีทั้งหมดของธุรกิจเนี่ยเป็นหมวดหมู่เป็น สิบถึงสิบสอง กลุ่มนะครับ โดยพื้นฐานคือเราหรือธุรกิจเนี่ยจะปฏิบัติกับลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าไหนที่เป็นลูกค้าพิเศษหรือลูกค้า วี ไอ พี ตัวธุรกิจเนี่ยก็จะเอาทรัพยากรแล้วก็คนทีมงานเนี่ยเอาไปลงหรือว่าไปให้บริการมากกว่านะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่สนใจแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้าที่ดีนะครับ อันนี้เราก็ธุรกิจก็จะเอาทรัพยากรไปลงน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งหมวดหมู่ของลูกค้านะครับ ตัว อาร์ เอฟ เอ็ม Tree Map นี่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ อาร์ เอฟ เอ็ม นี่ย่อมาจาก Recency Frequency นะครับ R Recency ก็คือแปลว่าความสดใหม่นะครับ เพิ่งซื้อนานหรือไม่นาน ส่วน F ก็คือ frequency นะครับ ทีนี้ตัวแท็บนี้ถ้าเวลาดูนะครับ มันจะมีก่อนจะใช้เลยมันจะต้องเลือกช่วงเวลา time frame นะครับ แสดงข้อมูลไหน ข้อมูลเนี่ยเราก็ควรเอาข้อมูลที่เชื่อมโยงแล้วก็ใหม่อยู่เสมอ ปกติเวลาถ้าลูกค้าใช้บริการเรานะครับ เราจะมีการอัปเดตข้อมูลให้อยู่ตลอด แต่ข้อมูลที่อยู่ในหน้านี้มันเป็นข้อมูลของช่วงปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนเวลานะครับ ให้มันครอบคลุมไปจนถึงปีที่แล้ว ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรให้โชว์อย่างนี้อ่ะผมจะไปเลือกถึงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับ ปีหกห้า กดปุ๊บนะครับ apply ใหม่อ่ะจะมีข้อมูลละ มันก็จะมีการนำเสนอละนะครับ โดยสถิติแดชบอร์ดตรงนี้ เช่น คลินิกร้านนี้หรือร้านความงามนี้ มีในเดือนเดือนหนึ่งมีลูกค้ามา visit กี่ครั้ง ก็จะบอกว่าในเดือนมี visit ห้าร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ โดยแบ่งเป็นในแต่ละวันเนี่ยมีการมา visit กี่ลูกค้ากี่รายก็ สิบแปดจุดเจ็ด รายนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นยังไงก็จะมีแสดงอยู่ แล้วก็ยอดการจับจ่ายนะครับ ต่อการ visit หนึ่งครั้งใช้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นี่แสดงว่าเป็นคลินิกที่มียอดจับจ่ายนะครับ ต่อรายการลูกค้าเนี่ยสูงมากนะครับ ก็ไม่แปลกใจอันนี้เป็นคลินิกที่ทำเกี่ยวกับพวก สเต็มเซลล์ แล้วก็ anti aging นะครับ revenue per day โอ้โห อันนี้ revenue per day สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทเลยนะครับ ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเพราะลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยจ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วมากัน สิบแปด ราย ยี่สิบ รายคูณไปนะครับ มันก็เลยออกมาว่าธุรกิจรายนี้มีรายได้วันละ สองแสน กว่าบาทเนี่ย เดือนหนึ่งคูณไป สองแสน คูณ สามสิบ นี่ก็เดือนหนึ่งก็ได้โหหลายล้านบาทนะครับ นี่ก็คือแสดงให้เห็นเนี่ย revenue นะครับได้รายได้เท่าไหร่นะครับ โดยแบ่งเป็นแถบซ้ายม่วงๆนี่คือเป็นลูกค้าฐานเดิมนะครับ มี เจ็ดสิบสี่ คนนะครับ ลูกค้าใหม่ ลูกค้าขาจรมีแค่ สาม รายเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในเชิง revenue มาดูพายข้อมูลเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลานะครับ จนถึงตอนนี้จะสังเกตว่าเนี่ยลูกค้าฐานเดิมมีถึง เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าใหม่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ นี่บางธุรกิจสัดส่วนของพายเนี่ยวงกลมก็จะแตกต่างไปนะครับ ตัวธุรกิจก็จะสามารถเอาไปให้ความลำดับจัดลำดับความสำคัญได้ว่าจะใช้งบการตลาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อหาลูกค้าใหม่ และก็จะใช้งบเท่าไหร่ในการเรียกหรือดึงลูกค้าเก่ากลับมาใช้บริการนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงเป็นกราฟต่างๆนะครับ โดยแสดงให้เห็นเป็นรายได้ว่ามีรายการไหนบ้างได้รายได้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือตามรายละเอียด ข้ามไปเลยนะครับ ไปอันที่สองนะครับ แท็บอันที่สองจะจะเป็นดูจากในเชิงตัวสินค้านะครับ ก่อนใช้อย่าลืมต้องปรับเรื่องของเวลาก่อนนะครับ นี่ฮะก็จะแบ่งเป็นกราฟวงกลมนี้นะครับพายวงกลมนี้จะเป็น ดูรายได้โดยดูจำนวนออเดอร์นะครับจำนวนรายการสั่งซื้อนะครับว่าซื้อบ่อยซื้อเยอะแค่ไหนนะครับส่วนกราฟด้านขวาจะเป็นโดยดูจาก ยอดเงินนะครับแบ่งยอดเงินนะครับตามสินค้า นะครับ ก็ จะเป็นตามนี้นะฮะเราก็มาเรียงได้ด้วยว่าตรงนี้ ปัจจุบันนี้เรียงตามยอดเงิน revenue มันเมาส์มันเป็นรูปเมาส์อย่างนี้คือมันเรียงอยู่นี้เราอยากจะดูตามจำนวนความถี่ของการออเดอร์นะครับเราก็กดตรงนี้ให้มันเรียง จากเรื่องของจำนวนแทนนะครับนี่เรียงจำนวนออเดอร์เยอะห้าสิบห้าครั้งซ้ำ เรียงไปจากมากไปน้อยเราสามารถแก้ได้ว่าจะเรียงแบบไหนสินค้าไหนขายดีขายบ่อยหรือจะดูว่าสินค้าไหนยอดเยอะนะครับก็ไปดูอันนี้ก็จะเรียงเป็น ต่อเนื่องความต่อเนื่องของแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็สามารถดูได้นะครับ แต่ละเดือนแตกต่างไปอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันจะดูเป็นหกเดือนล่าสุดนะครับ แล้วก็จะ แสดงเป็น pattern อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เราข้ามไปดูแท็บต่อไปเลยแท็บต่อมานี่เราเรียกว่าเป็นการซื้อซื้อเป็นคู่นะฮะ co-occurrence ภาษาอังกฤษ กดดูจะลิงก์ไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ มันจะเอามาเรียงนะครับเป็นขนาดสัดส่วนตามความบ่อยนะครับ นี่ มีเวลาซื้อนะครับมันจับคู่กันชื่อบนคือเวลาซื้อ ทรีทเมนต์ที่เรียกว่าสเต็มเซลล์นะครับ จะมีพบว่าลูกค้าจะซื้อบริการอีกอันหนึ่งคู่ไปด้วยชื่อว่า ไอ วี เอ Reverse โดยมี pattern แบบนี้เกิดซ้ำนะครับเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนี้ใหญ่ เกิดซ้ำเยอะถึงยี่สิบแปดบิล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ๆมีลูกค้ามาซื้อสเต็มเซลล์นะครับพนักงานเนี่ยต้องได้รับการ train ว่าถ้าลูกค้ามาซื้อรายการ A แล้วเนี่ย คุณจะไม่ขาย B คู่กันเนี่ยคุณขาดรายได้ไปฟรีๆเหมือนโยนเงินไปฟรีไปทิ้งเลยครึ่งหนึ่งเพราะว่าลูกค้าต้องซื้อ B ด้วยเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานต้อง train ต้องทราบหรือถ้าไม่ทราบก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับโชว์เลยว่าควรจะแนะนำรายการนี้ไปด้วยนะครับมาต่อมาอันนี้ อันนี้ยี่สิบแปดรายการต่อมาก็ไม่น้อยนะครับแต่น้อยลงหน่อยก็คือสิบห้าบิล ซื้อสิ่งที่เรียกว่า พี อาร์ พี พี อาร์ พี Face และจะต้องซื้อ Placent Glow ด้วยอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันซื้อเทโลเมียร์ต้องซื้อสเต็มเซลล์มีหกบิลต่างๆตรงนี้ตรงนี้จะช่วยจริงๆคนที่มีประสบการณ์เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าคุณหมอเขาจะแนะนำว่าอันนี้ควรจะคู่อันนี้เป็นประสบการณ์กับอีกอันหนึ่งถ้าประสบการณ์น้อยเราใช้ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นการช่วย train ให้ได้เร็วนะครับว่าควรจะมีอะไรนะครับอ่ะกลับมาอันเดิม อาร์ เอฟ เอ็ม Analysis นะครับ ปรับเวลาก่อนครับเช็คเป็น time frame ที่ต้องการดูครับ มียอดขายนะครับตั้งแต่เดือน July นะครับปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ถึงถึงปลายปีนะครับอันนี้ข้อมูลสิ้นสุดประมาณช่วงปลายปีเท่านั้น ห้าหก เดือน สิบเอ็ด ล้านนะครับมีออเดอร์ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บิล มีลูกค้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับลูกค้ารายหนึ่งซื้อ สามจุดสองหก ครั้งนะครับ แบ่งเป็น average นะครับยอดนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่ เอ อาร์ พี ยู คือย่อมาจาก average revenue per user ลูกค้ารายหนึ่งนะครับมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่น บาทต่อธุรกิจ นะครับและออเดอร์หนึ่ง เอ โอ วี เนี่ยย่อมาจาก average order value ตรงนี้เลยดูคำบรรยายตรงนี้นะครับก็คือออเดอร์หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเปิดบิลมาประมาณ ห้าพัน บาทต่อออเดอร์นะครับ ลูกค้ามาใช้ซ้ำๆๆเนี่ย มีมูลค่าสูงเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติกับลูกค้าเนี่ยแต่ละรายเนี่ยอย่างดี